Nation Midnight ช่วงที่
อ้าว
2 นะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ในค่ำคืนนี้กับธรรญฐ์ฌนก ศรีธเนศชัยเขาอยู่ที่ขอนแก่น
บึงแก่นนครนะคะเรารายงานอยู่แล้วค่ะธรรญฐ์ฌนกเชิญเลยค่ะ
บึงแก่นนครครับ สดๆเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่จีพีเอ็มค่ะ ตอนนี้กิ๊บมาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านเที่ยงคืนมาได้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ที่บึงแก่นนครแห่งนี้ค่ะ เขาก็มีการจัดงานเตรียมต้อนรับกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็จะจัดเรื่อยไปจนถึง 15 เมษายนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บึงแก่นนคร ซึ่งนอกจากยังคงมีอาหารขายอยู่ในเวลานี้เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะคะ บนเวทีค่ะก็ยังคงมีการแสดงกันอย่างคึกคักหลากหลายอยู่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก็ปกติที่บึงแก่นนครแห่งนี้นะคะ ตามวันธรรมดาก็จะมีการขายของเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ว่าปกติก็จะไม่ได้ขายดึกขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้บนเวทีเนี่ยเขาก็มีการแสดงเพื่อเรียกว่าเหมือนให้ประชาชนได้มาสนุกสนานกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ โดยสงกรานต์ที่นี่ค่ะข้าวสารขออภัยข้าวเหนียว ก็เป็นจุดที่เรียกว่าคึกคักอยู่เหมือนกันกับสงกรานต์ที่นี่ ซึ่งตั้งแต่ 12 ถึง 15 เมษายนนะคะ ที่นี่เขาก็ถนนข้าวเหนียวแห่งที่ขอนแก่นนี่แหละค่ะ ก็จะมีงานเทศกาลสงกรานต์กัน เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในตอนนี้ของยังขายเต็มอยู่เลย บรรยากาศสดๆที่นี่นะคะเที่ยงคืนกว่าๆแล้วแถวนี้ก็ยังคึกคักไปด้วยประชาชน ชาวขอนแก่นเองหรือว่าจากพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ที่เข้ามาชมการแสดงบนเวทีแห่งนี้นะคะ ก็อยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมสนุกสนานกับงานเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นกันนะคะ กับธีมของงานค่ะ สุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี 2557 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่ที่กิ๊บบอกไปตั้งแต่ 5 ถึง 15 เมษายนเป็นต้นมานะคะ แล้วก็จะมีซิสศาสตร์ม่วนขนาดนะคะ ขอนแก่นคึกคักค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่นี่บึงแก่นนคร จัดมาแล้วตั้งแต่ 5 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ และจากนั้นกิจกรรมทั้งหมดก็จะย้ายไปจัดกันที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 เมษายนนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าตอนนี้คึกคักแค่ไหนเนาะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงคืนกว่าๆแล้วล่ะ หลายร้านก็ปิดไปแล้วตอนนี้นะ แต่ก็ยังคงมีร้านค้าต่างๆที่เปิดอยู่ อันนี้เขาเตรียมเก็บรถละ
สาว
ก็มาถึงจุดเวทีที่มีการแสดงแล้วนะคะบนเวทีเสียงค่อนข้างดังเลย แล้วก็ประชาชนจำนวนมากที่เขามานั่งดูกันชมมหรสพกันตรงนี้ที่นี่แห่งนี้เลยนะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนกันอีกครั้งค่ะ มาเที่ยวงานเทศกาลที่ขอนแก่นกับสงกรานต์ในปีนี้กันได้นะคะ เริ่มเล่นน้ำกันตั้งแต่ 12 ถึง 15 เมษายนนี้ที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ติดตามการรายงานสดนะคะ จากทาง Nation TV ได้กุ๊บกิ๊บแล้วก็ณัฐสัตคุณค่ะ จะรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่ขนาดเที่ยงคืนนะก็ยังมีคนอยู่นะหลักพันนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ติดตาม
ใช่
Nation TV ไว้ละกันก็จะมีรายงานสดจากขอนแก่นมาตลอดเวลาครับ
ใช่ค่ะ